สวัสดีครับ กลับมาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ กลับมาดูยูโรนะครับ ก็เป็นไปตามคาดอย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรามี bias เป็น bullish ทั้ง สอง time frame เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ตลาดนั้นไม่ pull back เลยเป็นเรื่องปกติมาก จะเห็นว่าขึ้นไปถึงตรงนี้ balancing พักหนึ่งแล้วก็ไปต่อนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็บอกไว้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราเห็น directional move หนึ่งวัน มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นตลาดนั้นพัก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า range ของเมื่อวานนี้ค่อนข้างแคบมาก เรียกว่าแคบที่สุดใน สิบ วันที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องปกติ ทีนี้นะครับ เนื่องจากว่าตลาดได้พักแล้ว หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะไปต่อนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ bias ยังไม่เปลี่ยนนะครับ short term bias กับ intermediate bias ยังเป็น bullish อยู่ทั้งคู่ แล้วตราบใดก็ตามที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ initial support มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะกลับขึ้นไปแล้ว break pre-market resistance zone นี้ขึ้นไปสู่ initial resistance zone โดยมี target นะครับ mark ไว้ให้แล้ว อยู่ที่นี่ ก็คือที่โซน หนึ่งห้าสองห้าห้า ถึง ห้าสามสี่หก ตรงนั้นเป็น area balancing breakdown ก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูในชาร์ต larger time frame จะเห็น ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ มีสิทธิ์ ถ้าหากว่ากลับขึ้นมา first test ที่นี่ เราน่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ได้ไม่มากก็น้อย ในขณะที่ด้านล่างนะครับ ถ้าหากว่าตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ initial support short term bias จะต้องปรับจาก bullish เป็น neutral bullish นะครับ เพราะฉะนั้นยัง bullish อยู่ ต่อให้เบรกลงมาใต้ initial support ก็ตาม support zone ด้านล่างๆ มีสิทธิ์ที่จะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active ได้อีกทุกๆโซน เพียงแต่ว่า upside target มันอาจจะขึ้นไปไม่ถึง initial resistance zone นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร มาดูพาวดอลลาร์นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ ปักป้ายไว้แล้ว ว่าโซนนี้ถ้าหากว่าโฮไว้ได้เนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame เพราะฉะนั้นพอราคานั้นโฮอยู่เหนือโซนนี้เมื่อวานนี้ ราคาก็ expand range ขึ้นไปสู่ upside เพียงแต่ว่าตลาดนั้นขึ้นมาค่อนข้างไกลมากแล้วนะครับ ตลาดก็เราเรียกว่า get short term exhausted ก็คือหมดแรงนะครับ ไม่มี overbought สำหรับผมนะครับ ไม่มี overbought oversold มีแต่ว่าหมดแรงหรือว่าไม่หมดแรง ซึ่งเราจะเห็นนะครับ เนื่องจากว่าตลาดนั้นขึ้นมาค่อนข้างไกล ตลาดจึงหมดแรงแล้ว เราจำเป็นต้องเห็นราคานั้น pull back กลับลงด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ตลาดนั้นค่อนข้างหมดแรงตอนนี้ short term bias จึงต้องปรับเป็น neutral bullish นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ initial support เท่ากับว่าตลาดนั้นมีเสถียรภาพแล้วก็ strong พอสมควร ยังมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะกลับขึ้นไป test initial resistance zone หรือแม้แต่ break initial resistance zone ได้ด้วย แล้วก็เช่นเดียวกันด้านล่างนะครับ ถ้าหากว่า break ลงมาใต้ initial support แน่นอนว่า bias ยังคงเป็น bullish อยู่ค่อนข้าง bullish เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ support zone ด้านล่างๆ เราสามารถเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้อยู่ เพียงแต่ว่า target upside อาจจะขึ้นไปได้อย่างมากสุด ก็แค่ initial resistance zone นะครับ แต่ไงก็ตามยังไม่ควร short ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้แล้ว ทองคำนั้นเหมาะกับการเทรด swing trade นะครับ ไม่เหมาะกับการเทรด day trade เพราะฉะนั้นบอกไว้เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เมื่อ สอง วันก่อนหน้าด้วย ถ้าราคานั้นขึ้นมาถึงที่นี่ มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active นะครับ แล้วตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่เบรกขึ้นไปเหนือโซนนี้ หนึ่งแปดสองเจ็ด ถึง หนึ่งแปดสามสี่ ก็ยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ได้อยู่ ทีนี้วิธีเทรดที่ดีควรเป็นยังไงนะครับ ตอนขึ้นมา test ที่นี่เราควร short จากนั้นพอราคานั้นลงมาถึง support นี้ เราควรแบ่งออก แบ่งทำกำไรหรือว่า scale out นะครับเขาเรียกว่า scale out แต่ยังควร hold trade ในการ short นี้อยู่ จนกว่ามันจะเบรก เพราะก็อย่างที่บอกตราบใดที่ยังไม่ break seller ยังมีสิทธิ์กลับเข้ามา active ได้อยู่ แล้วในครั้งที่ สอง in case ว่าถ้าถ้าตลาดนั้นลงมาที่โซนนี้ โอกาสที่เราจะเห็น buyer active ที่นี่จะมีต่ำลงแหละ เพราะว่ามัน test ไปแล้วนะครับ การ test กลับมา test รอบที่ สอง จะไม่มี reaction ที่ดีเท่ากับครั้งแรกอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่เบรก หนึ่งแปดสองเจ็ด ถึง หนึ่งแปดสามสี่ ยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active ได้อยู่ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปเหนือ หนึ่งแปดสามสี่ ได้ก็จะเป็น up trend ในระยะสั้นนะครับ เพราะเราจะมี balancing breakout pattern นะครับ นี่คือทองคำส่วน Bitcoin นะครับ ปรากฏว่าตลาดนั้น pullback กลับขึ้นมาที่ สามสิบแปดจุดสอง fib เมื่อวานนี้ให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้เราเห็น seller กลับเข้ามา active อยู่ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าตลาดนั้น pullback ต่ำเกินไปน้อยเกินไปที่เราจะ short เนื่องจากว่าตลาดนั้นลงมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างหมดแรง เราอยากเห็นตลาดนั้น pullback ลึกกว่านี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดควรขึ้นไปถึง area นี้ เราถึงค่อยหาจังหวะในการ short นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง reward to risk ratio ได้ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ตอนกลับลงมา test โซนนี้อีกรอบนึง ราคาจะ back up กลับขึ้นบนอีกรอบนึงหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่เหมาะในการเทรด long side ณตอนนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย กลับมาเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ